สวัสดีค่ะนักเรียน หลังจากที่เราเรียนเรื่อง สมบัติของธาตุตามหมู่ตามคาบ 2 ตัวไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือขนาดของอะตอมและขนาดของไอออน วันนี้นะคะครูจะพานักเรียนมาดู พลังงาน ionization นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของเราในวันนี้ก็คือนะคะ วิเคราะห์และสรุปแนวโน้มสมบัติของธาตุตามหมู่ตามคาบ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบ ซึ่งสมบัติที่เราจะเรียนก็คืออะไรลูก พลังงาน ionization นะคะ อย่าลืมนะคะ Chem is try เคมีไม่ยากถ้าพยายามสู้ๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลย ครูจะพานักเรียนมาดูความหมาย ของ พลังงาน ionization ก่อนนะคะ พลังงาน ionization คืออะไร พลังงาน ionization นะคะ เราจะเขียนด้วยตัวย่อที่ว่า IE ionization energy นะคะ พลังงาน ionization นะคะ หมายถึงพลังงานที่น้อยที่สุด ที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมในสภาวะแก๊ส นะคะ พลังงาน ionization หมายถึงนะคะ พลังงานที่ใช้ในการทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอม ในสภาวะแก๊สนะคะ ซึ่ง เมื่ออิเล็กตรอนมันหลุดออกนะคะ จึงทำให้อะตอมนั้นกลายเป็นไอออนอะไรลูก ไอออนบวก เพราะอะไร เพราะว่ามันหลุด อิเล็กตรอนหลุด คือมันเกิดการสูญเสีย ดังนั้นนะคะ อะตอมในสภาวะแก๊สจึงกลายเป็นไอออนบวกนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูต่อนะคะ ถ้า ionization น้อยนะลูก จะทำให้ ไอเป็นไอออนบวกเนี่ยได้ง่าย แต่ถ้ามีค่า ionization มากนะคะ จะทำให้เป็นไอออนบวกได้ยาก เนาะ IE น้อยนะคะ เป็นไอออนบวกง่าย IE มากเป็นไอออนบวกยากเช่นกันนะคะเรามาดูนะคะ เวลา อิเล็กตรอนหลุดนะลูก มันจะหลุดจากตัวแรกก่อนใช่ไหมคะ มันจะหลุดจากตัวแรกก่อน ทีนี้ครูจะพาไปดูค่าพลังงาน ionization ของคาร์บอน ซึ่งคาร์บอนนะคะจะมีอยู่ 6 อิเล็กตรอนไหมลูก คาร์บอนจะมีอยู่ 6 อิเล็กตรอน ดังนั้นนะคะลำดับแรกเรามาดูเลย ตัวที่ 1 ที่จะ หลุดออกนะคะ มีพลังงาน 1086 ดังนั้นตัวเนี้ย มี IE น้อย มันจึงหลุดเป็นไงลูก หลุดง่ายใช่ไหมคะนี่ IE น้อยหลุดง่าย เห็นไหมตัวนี้จึงหลุดง่าย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่อิเล็กตรอนมันหลุด IE ลำดับที่ 1 จะหลุดเป็นลำดับแรกเลยนะคะหลุดง่ายเลย ต่อไปค่ะลำดับที่ 2พอเป็นลำดับที่ 2 พลังงานเริ่มมากขึ้น 3 4 5 6 พลังงานเริ่มมากขึ้นนะคะยิ่งพลังงานมากขึ้นการหลุดของอิเล็กตรอนก็ยากขึ้นตามลำดับ นั่นเองนะคะโอเค เรามาดูตรงนี้นะคะครูเขียนสรุปไว้ให้นะคะพลังงาน ionization ลำดับที่1นะคะจะเป็นพลังงานที่มีค่าน้อยที่สุด ซึ่งเมื่อมันมีค่าน้อยที่สุด มันก็จะทำให้อิเล็กตรอนนั้นหลุดง่ายที่สุดเหมือนกัน นะคะแต่ถ้าลำดับถัดเข้ามามีพลังงานมากขึ้น การหลุดของมันก็ยากขึ้นตามลำดับเนาะแต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจในตัวนี้นักเรียนมาดูลูก นักเรียนดูตรงนี้ลำดับที่ 4 กับลำดับที่ 5 แตกต่างกันเยอะมากนะคะค่าพลังงานแตกต่างกันเยอะมากมากประมาณ 3 เท่า มากกว่าประมาณ 3 เท่าจาก 6,223 ใช่ไหมคะ ไปเป็น 37,000 6 38 เห็นไหมมันมากกว่า 3 เท่านะคะเท่ากว่าหรือมากกับ 3 เท่านะคะมันหมายถึงอะไร นะคะทำไมมันแตกต่างกันมากขนาดนี้ จากตัวอื่นๆมันก็ใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกันแต่ทำไมตัวนี้ถึงห่างกันมากเราไปดูเหตุผลประกอบค่ะ ที่มันต่างกันมากนะคะ จากตารางนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะที่มันต่างกันมากเพราะว่าอิเล็กตรอนมันถูกดึงในชั้นระดับพลังงานที่ต่างกัน นะลูกอิเล็กตรอนมันถูกดึงในชั้นระดับพลังงานที่ต่างกันนั่นแปลว่าเมื่อกี้ชั้นที่ 4 กับชั้นที่ 5 อยู่คนละระดับพลังงานกัน อ่ะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะเช่นลิเธียมค่ะ ลิเธียม เรามาดูตัวอย่างการจัดเรียงอิเล็กตรอนของลิเธียมลิเธียมมีเลขอะตอมเท่ากับ 3 นั่นแปลว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันเพราะอยู่ในสภาวะเป็นกลางถูกไหมลูก ทีนี้เวลาเราจัดเรียงอิเล็กตรอนจัดเรียงได้ว่ายังไงคะ โอเค 2 แล้วก็ 1 ค่ะเยี่ยมมาก 2 แล้วก็ 1แอบถามอยู่หมู่ไหนคาบไหนลูก หมู่ 1 คาบ 2 ค่ะเก่งมาก ทีนี้ เดี๋ยวครูจะเขียนภาพ ให้ดูนะคะว่า มันอยู่ในอะตอมยังไงเนาะเป็นภาพจำลองนะ ระดับพลังงานที่1นะคะมีอิเล็กตรอนกี่ตัวลูก2ตัว ระดับพลังงานที่2มีอิเล็กตรอน1ตัวนะคะทีนี้เรามาดูค่า ionization นะคะซึ่งจริงๆอยู่ตามตารางนี้แหละแต่ครูดึงมาให้ดูนะคะจะได้ใหญ่ขึ้น IE 1 มีค่าพลังงานเท่ากับ 0.52 นะคะ IE 2 7.3 IE 3 11.822 นะคะ สังเกตเห็นว่า IE 1 กับ IE 2 ห่างกันมากไหมลูก ห่างกันและห่างกันมากกว่า 3 เท่านะคะ จึงทำให้ตัวเนี้ย อันเนี้ยเป็น IE 1 ตัวแรกหลุด จึงทำให้เราทราบว่ามันอยู่คนละระดับพลังงานกันนั่นเองค่ะ เห็นไหมลูก ส่วนตัวที่ 2 กับตัวที่ 3 ตัวนี้ลูก มันก็จะอยู่ในระดับพลังงานเดียวกัน IE 2 ก็ IE 3 เพราะว่ามันมีค่า ionization ใกล้เคียงกันนะคะ มันจะอยู่ในชั้นเดียวกัน โอเคนะ โอเคนะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูคาร์บอนเมื่อกี้ 4 กับ 5 นั่นแปลว่า 4 กับ 5 อยู่คนละระดับพลังงานกัน โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กัน อ่ะ ไปดูค่าพลังงานตัวนี้กันนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนดูโซเดียมนะคะ โซเดียม ทำให้เราเห็นว่าดูค่าพลังงานนะ 496 แล้วก็ 4,000 ตัวนี้ต่างกันมากไหมคะ ต่างกันมาก นั่นแปลว่าตัวนี้ คนละระดับพลังงานกัน คนละระดับพลังงานกันนะคะ ตัวนี้ ระดับพลังงาน IE 1 หลุด ถ้าเป็นแบบนี้นั่นแสดงว่าตัวนี้อยู่หมู่ 1A นะคะอ่ะไปดูต่อนะ ดูต่อนะ ต่อไปค่ะ แมกนีเซียมค่ะ แมกนีเซียม แมกนีเซียมตัวไหนที่มันห่างกันมากลูก อ่ะ ตัวที่มันห่างกันมาก 738 ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย 1,450 อันนี้ยังใกล้เคียงกันถูกไหม อันนี้ใกล้เคียงกัน ต่อไปเป็น 7,000 กระโดดจาก 1,400 ไปเป็น 7,000 นั่นแปลว่าตรงนี้คนละอะไรกันแล้วลูก คนละระดับพลังงาน ตัวนี้หลุด IE 1 หลุด IE 2 หลุด แสดงว่าเป็น 2 บวกใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 2 บวก 2 บวก <laughs> แปลว่ามันอยู่อะไรลูก หมู่ 2A เริ่มได้นะ เริ่มได้นะ ต่อไปค่ะ ดูอลูมิเนียมค่ะ 577 1,800 2,000 อันนี้ใกล้เคียงกัน เห็นไหม พอมาถึงตัวนี้เป็นไงลูก พอมาถึงตัวนี้เป็นไง 11,000 ต่างกันไหมคะ ต่างกันมาก นั่นแปลว่ามันอยู่คนละระดับพลังงาน ถามค่ะ อลูมิเนียมหลุดไป 3 ตัว อลูมิเนียมบวก 3 แปลว่ามันอยู่หมู่อะไรลูก หมู่ 3A โอเค หมู่ 3 นั่นเองนะคะ ทีนี้ ครูจะพาไปดูตัวอย่างโจทย์นะ คำถามก็คือนะคะคำถามคือพลังงาน ionization ของ x y และ z ธาตุใดมีแนวโน้มสูงสุดที่จะเกิดไอออนซึ่งมีประจุบวก 2 ประจุบวก 2 แปลว่ามันสูญเสียอิเล็กตรอนไปกี่ตัวลูก 2 ตัว นั่นแปลว่ามันเสีย ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ไปค่ะ จากตารางเรามาดูนะคะ พลังงาน ionization ลำดับ 1 2 3 4 เขาให้มา x ไปดูตัวแรกก่อนเลย x 740 1,500 นะคะ 740 แล้วไป 1,500 แล้วไป 3,000 ตัวนี้ใกล้เคียงกันหมดไหมคะ ใกล้เคียงกันหมดใช่ไหมใกล้เคียงกันหมดนะ แต่มันจะไปกระโดดอยู่ ตรงนี้ ครูใช้สีแดงแล้วกัน มันจะไปกระโดดอยู่ตรงนี้ นั่นแปลว่าตรงเนี้ยคนละระดับพลังงาน x สูญเสียไป 3 แปลว่า x น่าจะเป็น x 3 บวก หรืออยู่หมู่ 3 นั่นเองนะคะ ไปดูต่อค่ะ y 900 ไป 1,800 อันนี้ใกล้เคียงนะ ยังไม่เกิน 3 เท่าใช่ไหมคะ แล้วก็กระโดดไป 14,000 ค่ะ พอกระโดดไป 14,000 นักเรียนเห็นเป็นยังไงลูก นั่นแปลว่า อันเนี้ยสูญเสียไป 2 ตัว นั่นแปลว่ามันเป็นอะไรลูก y 2 บวก แอบเห็นคำตอบแล้วใช่ไหมคะ แอบเห็นคำตอบแล้วเนาะ ไปดูต่อค่ะ เฮ้ย แอบเห็นคำตอบแล้ว ไฮไลท์ไว้ก่อน อ่ะ y เป็น 2 บวก ตัวเนี้ยน่าจะตอบ อะไรลูก บางคนตอบ y ค่ะครูไม่ต้องทำต่อแล้ว เราไปดูต่อซิว่า z เขาเป็นยังไงนะคะ z 580 ลูก 580 ไปเป็น 1,800 5 2 15 35 ยังใกล้เคียงอยู่ ยังใกล้เคียงอยู่ใช่ไหมคะ 2,700 แต่ตัวที่ไปกระโดดเลยคือจาก 2,700 แล้วไป 10,000 ตัวนี้ Z ก็น่าจะเป็นอะไรลูก Z 3 บวกใช่ไหมคะ อยู่คนละระดับพลังงานกัน โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะคำถามที่ถามว่าพลังงาน ionization ของ x y และ z ธาตุใดมีแนวโน้มสูงสุดที่จะเกิดเป็นไอออน 2 บวก คำตอบของเราก็คือธาตุอะไรลูก ธาตุ y นั่นเองนะคะ โอเค ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงสรุปตรงนี้นิดนึงว่านะคะค่า ionization ต่างกันมากนะคะค่า ionization ต่างกันมากทำให้เราทราบว่ามันอยู่คนละระดับพลังงานกัน มันอยู่คนละระดับพลังงานกันทีนี้เราลองมาดูสมการของการหลุดอีกของอิเล็กตรอนนะคะสมมุติว่าครูมีสมการอยู่3สมการนักเรียนดูนะคะ A แล้วอิเล็กตรอนหลุด นะคะจะมีค่า ionization อยู่ที่490ตัวที่1นะคะตัวที่2อยู่ที่560ตัวที่3พอมันหลุดมันอยู่ที่ 2,905 ตัวนี้สังเกตเห็นว่านะคะพลังงานของตัวที่1จะ มีค่าน้อยที่สุดซึ่งทำให้มันหลุดง่ายที่สุด และลำดับถัดไป อิเล็กตรอนของตัวถัดไปจะมีค่า ionization เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้ เวลามันหลุดมันก็ต้องใช้ค่าพลังงาน ionization เนี่ยเพิ่มขึ้นมากด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรามาสรุป พลังงาน ionization ที่เราเรียนมาในวันนี้กันนะคะสรุปลูกพลังงาน ionization หมายถึงพลังงานที่น้อยที่สุดนะคะที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอมในสภาวะแก๊ส แล้วเรามาดูซิว่าแนวโน้มตามหมู่ตามคาบจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูแนวโน้มนะคะนักเรียนมาดูตรงนี้นิดนึง พลังงาน ionization ต่ำ ถ้าพลังงาน ionization ต่ำนะหมายถึงนะคะนิวเคลียสจะมีความแข็งแรงในการดึงดูดอิเล็กตรอนน้อยส่งผลให้อะตอมมีขนาดใหญ่ พออะตอมมันใหญ่อิเล็กตรอนเป็นยังไงลูก หลุดง่าย อิเล็กตรอนหลุดง่าย IE น้อยใช่ไหมคะ IE น้อยหรือ IE ต่ำนั่นเอง และนะคะและ ถ้าพลังงาน ionization สูงนะคะนิวเคลียสจะมีความแข็งแรงในการดึงดูดอิเล็กตรอนเนี่ยมาก ส่งผลให้อะตอมมีขนาดเล็ก และถ้าอะตอมมีขนาดเล็กลูกมันก็จะทำให้อิเล็กตรอนตัวเนี้ยหลุดยาก หลุดยากนะคะ IE ต่ำหรือ IE สูงนะลูก IE สูง ซึ่งค่าพลังงาน ionization นะคะจะทำให้เราทราบ ว่า จะทำให้เราทราบถึงความแข็งแรงของนิวเคลียสในการดึงดูด อิเล็กตรอนชั้นวงนอกสุดนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูแนวโน้มสินะคะเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าอะตอมมันมีขนาดเล็ก จากหัวข้อเมื่อกี้เราทราบไปแล้วว่าขนาดของอะตอมจะลดลงจากซ้ายไปขวาและเพิ่มขึ้นจากบนลงล่างใช่ไหมคะทีนี้เราบอกว่าถ้าอะตอมมีขนาดเล็ก อิเล็กตรอนหลุดยากดังนั้นเมื่ออะตอมหลุดยากเราต้องใช้พลังงาน ionization เป็นไงลูก สูงสูง นั่นแปลว่านะคะค่าพลังงาน ionization จะเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา และ ในขณะเดียวกัน ถ้าอะตอมมีขนาดใหญ่อิเล็กตรอนหลุดง่ายถ้ามันหลุดง่ายเราใช้พลังงาน ionization น้อยนะคะนั่นแปลว่า พลังงาน ionization จะลดลงจากบน ลงล่างนั่นเอง โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเอาไว้แค่นี้เนาะวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพลังงาน ionization นะคะแล้วมาพบกันกับคลิปต่อไปกับสมบัติตัวต่อไปว่าจะเป็นอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ